ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผม ครับลุงเอี่ยมก็โทรหาแอดมินเนาะวันนี้ก็มีแนวทาง
มีแนวทาง
จะแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ครับ
อืมครับเห็นลุงเอี่ยมพิมพ์ไว้ในกระดาษที่มาที่ไปของ แนวทางตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรครับลุงเอี่ยมเลขอะไรครับ
สูตรเทวดาบอก
สูตรเทวดาบอก
ครับ
โอ้ สูตรเทวดาบอกก็เลย
อันนี้ก็ไม่ได้ว่าให้งมงายนะ
ครับลุง
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะตั้งชื่อยังไง
เอี่ยม ครับผม
ก็เขามาบอกอย่างนี้ก็เลย เราก็เลยตามเอาอย่างนี้เลย
โอ้ครับ
ว่านี่คือสูตรเทวดาบอก
เพราะนี่คือสูตรเทวดาบอก
ครับ
โอ้ ครับอันนี้ก็คือว่าเพิ่งบอกในงวดนี้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
เพิ่งบอกเมื่อวานเมื่อคืน
บอกเมื่อคืน
ตอนมันจะว่าเมื่อคืนก็ไม่ใช่นะตั้งแต่ ตอนนั้นผมอยู่คนเดียวเนาะ
ครับ
อยู่ที่นี่แหละ
ครับ
ก็ตอนประมาณสักบ่ายสองบ่ายสาม พอดีกลางคืนผมก็ถ่ายทอดออกช่องด้วยแต่ว่าก็คงไม่มีใครดูหรอกเพราะว่าเครื่องผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ ครับลุงเอี่ยม
ก็เลยปริ้นใส่กระดาษ
โอ
ข้อใช้เครื่องปริ้นของครูเป้า
ครับ
ปริ้นใส่กระดาษเอาไว้
ครับ
ว่าตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ให้เขาขีดแบ่งไอ้ก็ขีดกันเอาไว้ว่าเราเน้นตัวนี้ เห็นไหม
ครับลุงเอี่ยม
ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
สูตรเทวดาบอก
สูตรเทวดา
คือว่าบอกมาเป็นสูตรหรือว่าบอกมาเป็นตัวเลยครับลุงเอี่ยม
บอกมาเป็นตัวครับ
บอกเป็นตัวเลย
แต่ผมไม่รู้จะเรียกยังไง
โอ
<laughs> ก็เลยเอาแบบสูตร
้ เอาอย่างนี้ก็ได้นะลุงเอี่ยมเนาะสุดแล้วแต่ลุงเอี่ยมสะดวกจะเรียกเลยนะครับ
นั่นแหละ
สูตรเทวดาบอก
<laughs> ครับ
เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มีเทวดามาบอกลุงเอี่ยมแบบนี้
ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิต
อืมครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิต
โอ
มาบอกตอนกลางคืนหรือกลาง
้
กลางวันครับ
วันคะ
โอ
อ๋อ
ก็นั่งอย่างนี้แหละผมนึกว่าผมหลับแต่ว่าผมก็ทำสมาธินั่งตรงนี้แหละ
้
ค่ะ
อืมครับผม
อ๋อลุงเอี่ยมกำลังนั่งสมาธิอยู่ใช่ไหมคะตอนนั้น
ครับผมมันตอนมันรู้สึกปวดท้อง
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงจะโทรให้เขาพาไปหาหมอก็ มันก็จะนี่ มันก็รู้สึกว่าจะ เสียเวลาเรียนเสียเวลาสอนนักเรียนเขาเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยลองนั่งภาวนาดู <laughs> มันก็หาย
มันไม่ได้
มันก็หายอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ
ครับ
มันก็หายทีนี้มันก็มีเสียง แต่แล้วมันก็ให้เห็นเป็นอย่างนี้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 
ครับผม
อ๋อค่ะ
แล้วเขาก็ย้อนให้ดูด้วยว่างวดก่อนมันมาอย่างนี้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 
อ๋อครับ
เขาย้อนให้ดูตั้งแต่เดือนสิงหากันยาสิงหากันยาตุลา
เทวดาใช่ไหมครับเป็นคนย้อนให้ดูลุงเอี่ยม
นั่นแหละจะว่าเทวดาก็ได้นะแต่ว่าเสียงที่คุ้นเคยเรานี่แหละ
อ๋อ
แต่ผมไม่อยากจะเรียกว่า
อืม
ผีกระซิบก็เลยสูตรเทวดาบอกเอาอย่างนี้
อ๋อก็เลยเรียกเป็นเทวดาแทน
ก็คือ
อ๋อ
มีเสียงมากระซิบเหมือนทุกครั้งใช่ไหมคะ
นั่นแหละครับแล้วเขาก็ย้อนให้ดูอย่างนี้ด้วยนะ ย้อนอย่างนี้ด้วยแล้วก็ ทีนี้ก็เลยครูเป้าแกลองสื่อสารดู คนที่อยู่กับผมนะขอโทษ
ครับผม
คนที่เป็นแอดมินให้ผมนะเขาก็ลองสื่อสารดู
ครับผม
เขาก็ว่าจริง
จริงถูกจริงใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
เขาก็ว่าเข้าจริง
เข้าจริงอ๋อตั้งแต่เดือนสิงหาใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ตั้งแต่เดือนสิงหาก็ดูนะครับดูในแผ่นนั้นเห็นมีไหม
อืมครับผม
นั่นแหละ ทีนี้ก็มาจนถึงไอ้ล่าสุด044เนี่ย
044
ที่เขาเข้าแต่ว่าผมก็ศึกษาอยู่ตอนนั้นนะ
ครับผม
ไม่กล้าจะพูด
อ๋อก็
เพราะว่า
คือว่า044ก็ถูกใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
044ก็ใช่แต่ว่า เราไม่ได้ปล่อยตอนนั้น
อ๋อแต่ว่าเราไม่ได้ปล่อยเนาะ
ครับ
นะครับผม แต่ว่ามันมีในสูตร
มีในสูตรครับ
เรานะเพิ่งมารู
เพิ่ง้มา
ทีหลัง
รู้ทีหลัง
แต่ในสูตรนะมันถูกมาหลายงวดแล้ว
ครับเขาย้อนมาให้
อ๋อครับ
นี่นะ
อืม
เขาย้อนมาให้
นะครับผมเขาย้อนทำย้อนดูนี่คือว่าถูกตลอด
ครับแต่ว่าเราก็ไม่ฟันธงนะมันเอาเป็นแค่แนวทางตรงนี้
อืม ครับ ครับครับครับลุงเอี่ยม
นี่ครับ
อ๋อก็คือว่าแนวทางตัวเลขนี่ก็ค่อนข้างที่จะหลายตัวนิดหนึ่งเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
ครับ
นะครับก็คือว่าเขามาบอกอย่างนี้หรือว่าเขามาบอกเป็นตัวเลขแล้วลุงเอี่ยมคำนวณออกมาครับ
เขามาบอกเป็นตัวเลข
เขามาบอกเป็นตัวเลข
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ แล้วหลังจากที่เขาบอกตัวเลขเขาได้บอกเพิ่มเติมไหมครับลุงเอี่ยมว่าต้องเอาทั้งหมดกี่ตัวเอายังไงอะไรอย่างนี้ครับลุงเอี่ยม
เขา ให้ขีดเน้นไว้ตรงนั้น
เขาให้ขีดเน้น
ก็แค่นั้นแหละ เน้นมันมีตัวขีดอยู่เนาะ
ค่ะ มีตัว78นี่ใช่ไหมคะลุงเอี่ยม
78
ตัวเดียวเหรอคะหรือแล้วก็มี69อีก
69 ล่างบน
อ๋อค่ะ
ล่างก็ได้บนก็ได้สลับล่าง
อืมครับ
คือ6 มันจะแทน9ก็ได้
อ๋อครับ
เราจะไม่ทิ้ง
ครับลุงเอี่ยม อ๋อครับแล้วถ้าเป็น3ตัวเนี่ยเน้นตัวไหนครับลุงเอี่ยม
ครับ เน้นตัวไหน เขาให้จับใส่กันครับ
จับใส่กัน
ในตัวไหนก็ได้
อ๋อเดี๋ยวดูตัวที่มันมี78เนาะ มันมี478 578
นี่แหละนี่แหละ
แล้วก็ 178 278
เขาให้จับใส่กัน นั่นแหละ
ค่ะ ก็คือเอาหลักร้อยมาใส่
อ๋อ
ครับ
ครับสูตรเทวดาบอกเนาะอ๋อแปลกมากเลยนะครับตั้งแต่แอดมินเนี่ยก็คือมาขอแนวทางกับลุงเอี่ยมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นจุดธูป
จุดธูป
นะครับแต่รอบนี้มาแปลกนะครับผมเนาะ
เขาให้มาอย่างนี้เลย
เขาให้มาอย่างนี้เนาะ
เขาว่าเราอยู่ที่นี่เขาบอกว่าเราอยู่ตรงนี้มัน เราขอพระภูมิไอ้ขอเจ้าที่เขายาก คือเจ้าของเขาจะต้องจุดเองไอ้ ขอเปิดภูมิให้ไม่เหมือนภูมิที่บ้าน คือผมนั่งอยู่ตรงนั้นเลยใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เจ้าที่เราก็อธิษฐานขอได้ตรงนั้นเลย
ครับ
เราจุดธูปข้างในเลย
อืมครับ
เขาก็เลยให้มาอย่างนี้
ครับลุงเอี่ยม
นี่ก็คือสิ่งที่ว่าทีแรกก็ว่าจะไม่กวนนะเมื่อเช้าเนี่ยแต่มันอดไม่ได้
ครับ
ค่ะเผื่
อืมเขาเออ
ก็เลยโทรหา
อเข้าเนาะ FC ก็จะได้มีโชคมีลาภกันเนาะค่ะ
เออ
ก็
เนาะ
ครับ
ถ้ามันไม่เข้าก็ผิดหวังอย่างหนึ่งก็คือผม โทรด้วยความตื่นเต้นนะโทรหาตั้งแต่เมื่อเช้า
ครับลุงเอี่ยม
เพราะว่ามันไม่เคยอย่างนี้สักที
อ๋อแล้วเขาได้บอกไหมครับลุงเอี่ยมว่า ต้องบอกให้ได้นะอย่างนี้อย่างนี้ครับ
นั่นแหละครับเขาบอกให้ยกแผ่นกระดาษนี้ให้เลย
เขาบอกให้ยกแผ่นกระดาษให้แอดมินเลย
ให้แอดมินเลยไปคำนวณไปนั่นหาเอา
อ๋อ
แต่ว่าเขาจะเน้นให้แค่นั่นแหละ แต่เราก็จะมี3ตัวเขาก็ให้จับ หาใส่เอา
อืมเราต้องเอาตัวเลขทั้งหมดกระดาษเลยไหมครับลุงเอี่ยมหรือว่าเราจับเอามาใส่เป็น78เอาอย่างนี้
แล้วแต่ จะทำ
อ๋อครับเนาะ
คือเขาบอกให้ยกแผ่นนี้ให้เลยนะครับ
พยกแผ่นนี้ให้เลย
นั่นแหละ
นะครับท่านผู้ชม อ๋อเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะเอากระดาษแผ่นที่ลุงเอี่ยมนั้นที่ว่าเทวดามาบอกลุงเอี่ยมให้ยกให้ดูเลยแอดมินก็จะเอาให้ดูนะครับแล้วก็จะจับเนาะอันนี้ก็คือว่าตามความคิดของแอดมินนะครับผม
ครับ ครับ คือ พี่น้องที่เขาดูเนี่ย FC ของเราหรือพี่น้องของเรานี่ก็คงจะไม่ธรรมดานะเรื่องการคำนวณ
ครับผมเนาะบางคนก็เก่งเหมือนกันเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
นั่นแหละ
แต่ว่ามีสองตัวให้ต่างหากเนาะค่ะลุงเอี่ยม
นะครับ ใช่ครับ
มี มันเป็นหลักเนาะค่ะเนาะมีหลักหนึ่งหลักสอง
อืม
หลักสี่แล้วก็หลักห้า
นั่นแหละ
แล้วก็มี7869เนาะค่ะ
อืมครับ ครับ
6869
เอาถ้างั้นอย่างนี้เนาะเอาตัวที่จับออกมาได้นี่เขียนลงข้างล่าง
ครับ
ดีไหมครับลุงเอี่ยม
ดีครับดีและได้ดีครับ
พอเราขีดเส้นใต้ปั๊บสมมติล่างเน้น78แล้วก็จับออกมาเป็น178 278เอามาเขียนด้านล่าง
ครับ ได้
ได้ไหมครับลุงเอี่ยมกระดาษแผ่นเดียวกันเนาะ
ได้ครับ นั่นแหละครับ
FC จะได้รู้ว่านี่ที่เราจับให้มันเป็นตัวนี้นะครับผมแต่ว่าถ้า
ครับ
FC ท่านไหนอยากจะจับเองถ้าไม่เอา78หรือว่าจะเอาตัวอื่นก็สุดแล้วแต่ดุลพินิจของ FC เนาะพ่อเนาะ
<laughs> นั่นแหละครับ
ค่ะ
อืมนะครับ
อันนี้เป็นสูตรที่ว่าผมเพิ่งเคยเจอผมครั้งแรกในชีวิตที่ทำ
แต่ว่า อืมค่ะ แต่ว่าตัวที่เขาเน้นให้ในที่เขามากระซิบ
อืมครับ
จะเป็นแค่78แล้วก็69แค่นั้นใช่ไหมคะลุงเอี่ยม
ใช่ครับใช่ครับ
อื
อ๋อค่ะ
มครับครับผมก็คือว่า78ถ้ามี3ตัวก็จะมี478 578 678 278แล้วก็178นะครับท่านผู้ชมเนาะจะมีเลขอยู่5ตัวนะครับ
ครับ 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 5ตัว
ก็คือลุงเอี่ยมนี่ ดูแล้วมันถูกมาตั้งแต่เดือนสิงหา
ครับ
นะครับ
ที่เขาคำนวณเขาย้อนให้ดูให้ดูให้ดู
ครับ
มันมีตั้งแต่ตัวเลขตั้งแต่สิงหากันยาตุลา
ครับ
ทีนี้ไอ้มันจนมาจนถึงล่าสุดตรง044
ครับ
044ก็โทรไปถามพี่น้องของเรา ที่เคยติดตามผมมาตั้งแต่ผมเริ่มเปิดช่องใหม่ๆก็ว่าถูกนะ
ครับ
เขาก็ถูกเขาว่างี้
อ๋อ ก็ถูกกันอยู่ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ก็ถูกแต่เขาเงียบ
อ๋อก็ถูกแต่เขาเงียบ
<laughs> นั่นแหละ
อ๋อแสดงว่าคุณพ่อนี่ได้โทรไปบอกพ่อแม่พี่น้องของเราอยู่
ยังไม่ได้โทรอันนี้โทรเนี่ยโทรถามเฉยๆว่า ชุด044มีใครถูกไหมบอกมี 4-5 คนว่า
อืมครับ
แต่เขาเงียบเราก็ไม่ได้ไปทวงอะไรเขาหรอกนั่น
เละเลย ครับครับผม
ก็มันตื่นเต้นเมื่อเช้าก็มันจะโทรหาดีไหมอะไรเลยตัดสินใจยิงเข้าหาเลยโทรเข้าหา
ครับ ครับ
ทีแรกว่าจะโทรหาชายโทรหาคนเราใกล้ๆนี่ก่อนเถอะ
อืมครับโทรหาพี่ชัยอยู่ครับลุงเอี่ยมเพราะว่าพี่ชัยไปบุรีรัมย์
นั่นแหละแล้วเขาก็ว่าเขามีเกี่ยวข้าวเกี่ยวไป
นะครับ ครับครับ
บุรีรัมย์ไปทำอะไรเนาะ
ครับลุงเอี่ยมไปน่าจะไปทำงานทำธุระนะครับผมครับแล้วขออนุญาตถามลุงเอี่ยมอีกเรื่องหนึ่งครับลุงเอี่ยม
นั่นแหละ ครับ
สมมุติถ้ามันตัวอื่นออกตัวอื่นที่ไม่ได้ออก78แต่ว่าออกอยู่ในตัวที่เราคำนวณออกมาก็ถือว่าถูกใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
อืม ครับครับ
อ๋อก็คือว่าที่มันถูกมาตั้งแต่เดือนสิงหาเนี่ยที่มันถูกมาเรื่อยๆก็คือถูกในทุกตัวที่คำนวณออกมา
ครับครับ
ในนี้
ครับ
อ๋อ นะครับลุงเอี่ยม แต่ก็คือว่าแนวทางตัวเลขนี่ก็ค่อนข้างที่จะหลายตัวนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิด FC ท่านไหนว่าเยอะก็เอาแต่ตัวที่ลุงเอี่ยมขีดเส้นใต้ไว้ให้
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น
จาก YouTube ใบไม้สตอรี่พระในบ้าน
โอ้ ลืมเอาโทรศัพท์เก็บ
<laughs> ครับก็เป็น478 578 678 278 อย่างนี้เนาะ
แล้วแต่จะตีหากันเอา
ครับครับแล้วแต่ดุลพินิจหรือว่าจะไปจับเอาอย่างนี้ก็ได้
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะถูกอยู่ในกระดาษนี้แน่นอน
ได้ ครับ
ก็เป็นแนวทางเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
อ่า
นะครับ เอาอันนี้อันแอดมินก็จับเขียนลงมาให้ด้านล่างของกระดาษเนาะ
ครับ
ที่ตัวลุงเอี่ยมบอกว่าเน้น78เป็นหลักหน่วยกับหลัก10นะครับผมแล้วก็หลักร้อยนี่มี4
ครับ
478 578 678 278แล้วก็178นะครับผมเป็นแนวทางเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
ครับครับ ก็เสียดายก็ถ้าสมมุติผมก็ไม่สันทัดทางด้านนี้นะ ในการคำนวณหรือว่าการอะไรผมก็กลัวมันจะผิดพลาดเพราะว่า
อ๋อ
ก็ออกตัวไว้ก่อนว่าไม่สันทัดทางด้านนี้แล้วก็
ครับผม ครับ
กลัวมันจะถูกอย่างเดียว
ก็มันจะถูกอย่างเดียวน้องเอี่ยมเนาะ
<laughs> ไอ้ผิดนะไม่กลัวหรอกกลัวจะถูก
ครับ ครับผม
ครับ
ครับเป็นแนวทางเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
ครับ
นะครับผม เลขกำลังวัน158เด่น3กับ7เอานะครับเป็นมิติใหม่นะครับลุงเอี่ยมนี่ไม่เคยนำแบบนี้มาเล่าสูตร
อ่า ครับครับ คือเลขกำลังวันนี้ผมก็เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละ
อ๋อครับ
แต่ไอ้อยากจะถามนิวเหมือนกันว่าไอ้เคยมีไหมแบบนี้
มีครับลุงเอี่ยมครับอาจารย์ดังๆส่วนใหญ่ก็เป็นสูตรคำนวณก็มีกันหลายท่านครับ
อ่า อืม
มีกันเยอะนะครับผม
อันนี้ครั้งแรกที่เจอ
ครั้งแรกที่เจอ
ครับ
อ๋อครับเพราะว่าเทวดานี่ไม่เคยมาบอกลุงเอี่ยมอย่างนี้สักที
ไม่มีไม่มี ส่วนมากจะให้ตีปริศนาเอา
อ๋อครับครับเนาะ
แต่ก็ย้ำกับพี่น้องนะครับถูกมากถูกน้อย ก็ขอให้ทำบุญให้เขา
ครับผม
นะครับ หรือบางคนไม่ถูกเลยก็อย่าด่าตาเอี่ยมเลยเพราะว่าตาเอี่ยมไม่ได้สันทัดทางด้านนี้
อ๋อครับลุงเอี่ยม อืมท่าน
และที่นั่งนี่ก็ไม่ได้ว่าจะตั้งใจนะ ก็ มันปวดท้องก็ไม่รู้จะทำอะไรก็นั่งภาวนาเผื่อมันจะลืม
ค่ะ
มัน
<chuckles>
ก็หายจริงๆหายว่ามันก็มาตื่นเต้นก็เลยให้ครูเป้าแกสื่อให้แอดมินของผมสื่อสารนะ
อ๋อครับครับครับ อืมครับลุงเอี่ยม
พอสื่อสารแล้วก็เขาก็บอกว่าใช่
ครับ
อาจจะมีคนถูกว่าอย่างนี้
ครับครับ
ก็ถือว่าดีเนาะหลังจากที่ออกพรรษาแล้วมีเริ่มมี
แล้ว เออ
เขาเริ่มมากระซิบบอกเนาะค่ะเนาะ
ก็น่าจะมี
อืม
ค่ะ
กระดาษอย่างนี้ให้อีกสักงวดสองงวดนะก็ว่าอย่างนี้
อ๋อครับครับลุงเอี่ยมเอาแล้ว ขออนุญาตถามลุงเอี่ยมส่วนตัวเนาะนะครับหลังจากที่จับมาให้แล้วเนี่ยเป็นเลข3ตัวนี่5หางส่วนตัวลุงเอี่ยมชอบตัวไหนที่สุดเอาตัวที่ลุงเอี่ยมคิดว่าชอบครับผมเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
มี178 278 478 578แล้วก็678ลุงเอี่ยมชอบตัวไหนครับ
ชอบ
ตัวเลขที่มันแบบอยู่ในใจ
5 กับ 6
5กับ6อ๋อครับลุงเอี่ยมคือไม่สันทัดเรื่องนี้แต่ลุงเอี่ยมชอบเฉยๆ
ครับ ชอบเฉย
นะครับเดี๋ยวขีดเส้นใต้ไว้ให้ท่านผู้ชมเนาะชอบ5กับ6 5กับ6ก็มี578กับ678เนาะลุงเอี่ยมเนาะ
ครับหรือไม่ก็5 6
หรือไม่ก็56เนาะลุงเอี่ยม
ครับ
อ๋อครับ อันนี้ก็คือลุงเอี่ยมชอบนะครับผม56ก็มีในเลข2ตัวของลุงเอี่ยมเนาะ
มี
56 57นะครับท่านผู้ชม
ครับ
นะครับพอดีลุงเอี่ยมก็มีพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องมาหาใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
เขาเข้ามาจากต่างประเทศเขามาเยี่ยมกัน
โอ้ มาจากต่างประเทศมาเล่นกับลุงเอี่ยมใช่ไหมครับ
เขามาเยี่ยมเฉยๆนี่ก็
ครับเข้ามาเยี่ยมเฉย
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงจะมาว่าเราก็พูดกับเขาไม่รู้เรื่องเลย
ๆ
ค่ะ
ครับต้องให้แอดมินอยู่ด้วยไหมครับลุงเอี่ยม
ไม่เป็นไร
ผมก็พูดกับเขาไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
<chuckles> เขามีล่ามมาอยู่
แต่ก็มีล่ามอยู่
ภรรยาเขาเนี่ย
ก็คือว่าสนิทกันกับลุงเอี่ยมใช่ไหมครับ
ก็พาทางผู้หญิงน่ะเขานับถือเราเขาสนิทกับเรา
อ๋อ อ๋อลุงเอี่ยมเคยไปทำอะไรให้เขาไหมใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
เขาป่วย
อ๋อเขาป่วย
ครับ
เคยไปรักษาให้เขา
ไปรักษา
หายใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ก็หาย
อ๋อถ้าไม่หายคงไม่มาเดินอย่างนี้ลุงเอี่ยมเนาะ
ไม่หายก็คงจะลอยอังคารไปแล้ว
<chuckles> ครับ
ถ้าว่าหนักก็เกินแล้ว
ครับอ๋อ นะครับผมก็เป็นแนวทางให้เนาะลุงเอี่ยมก็อยากจะแบ่งปันให้นะครับจะถูกจะผิดก็ไม่ว่ากันน้องเอี่ยมเนาะ
คือว่ามันไม่รู้หรอกว่ามันจะถูกหรือมันจะไม่ถูก
ใช่ครับผม
ก็รู้แต่เพียงว่า เห็นแล้วมันไม่เคยเจออย่างนี้สักทีนะ
อ๋อครับ
ก็ด้วยความ ก็ด้วยความตื่นเต้นแหละถึงโทรหาเมื่อเช้า
ครับครับผม อืม
<laughs> ไม่เคยเห็นสักทีมันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าส่วนมากผมเจอมีแต่พวก
ครับลุงเอี่ยม
ตีปริศนาบ้างธูปบ้างอะไรบ้างพวกนี้
อืมครับครับ
บอกให้จับธูปบ้าง
ครับลุงเอี่ยม
วันนั้นเขาก็บอกว่าทำไมไม่ขอธูปเขาไว้บูชาเขาก็ว่าอย่างนี้
อ๋อครับ
ก็เลยบอกว่าโอ้จะขอยังไงล่ะมันฉุกละหุกกันเหลือเกินว่าอย่างนี้
ค่ะ
ครับอืมลูก
เดี๋ยวรอบหน้าเราเอาธูปมาให้ลุงเอี่ยมด้วยเนาะค่ะพี่นิว
อืมครับครับ
มื้อนี้ก็ลืมเนาะมาแบบกระทันหัน
มาไวๆเลยวันนี้มามือเปล่านะครับไม่ได้ซื้ออะไรมาให้ลุงเอี่ยมสักอย่างเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะแล้วก็รีบด้วยเนาะเพราะว่า
ครับ เออประกอบว่าแอดมินรีบ
เลขใกล้สิออกแล้วเราก็เลยแล่นหลายช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ
ปกติแอดมินไปไหนไม่เคยไปมือเปล่านะครับก็คือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาของมาฝากตลอดเนาะ
อันนี้เราไม่ได้หวังของฝากอะไรเราก็พี่น้องกันอย่างนี้แหละก็อยู่กันอย่างนี้เจอกัน
ครับ ครับครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวหาซื้ออันของเปรี้ยวมาฝากลุงเอี่ยมเนาะ
<laughs>
นะครับซื้อส้มตำมาฝากนะครับ
นี่ก็ฟันมันไปหมดแล้ว กินอะไรก็กินยากแล้ว
<laughs> มีขนมลางเลียดอยู่ผมว่าจะเอามาฝากลุงเอี่ยม
กินเป็นชั่วโมงนะหมดแผ่นหนึ่ง
น่าจะเคี้ยวยากดูทรงแล้ว
อ่า
กินชั่วโมงหนึ่งนะ
ครับ
หมดแผ่นหนึ่งนะ
ครับครับ ไปโอเคเนาะวันนี้ได้แล้วทางลุงเอี่ยมไม่รบกวนลุงเอี่ยมนานเนาะยังไงก็ฝากติดตามช่องเอี่ยมเล่าเรื่อง
เอี่ยมเล่าเรื่อง
เอี่ยมเล่าเรื่องเนาะ
ครับ
นะครับผมตอนนี้ก็ยัง
เอี่ยมเล่าเรื่องก็จะมีแบบนี้มาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังได้ด้วยอะไรด้วยถ้าได้นะ
ค่ะ
ถ้าได้แล้วก็จะคนแรกที่จะโทรหาก็คนนี้แหละ
อืม
<laughs> ที่จะ
ค่ะ
อืมครับครับ
มันมีกระดาษมาอีกแล้ว
อืมครับครับลุงเอี่ยมมีกระดาษมาอีกแล้วเนาะก็คือ
แล้วก็บอกว่ามาเอากระดาษนิวก็งงกระดาษอะไรครับ
<laughs> ผมก็งงเหมือนกันกระดาษอะไรครับผมก็งงเนาะอืม
<laughs> กระดาษโยก
ครับเพราะว่าปกติไม่เคยลุงเอี่ยมไม่เคยบอกงี้สักที
ครับ
ค่ะ
นะครับไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขวันนี้ก็ขอขอบคุณลุงเอี่ยมมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ผมครับขอบคุณ
ค่ะ
ับ
มากครับ
ค่ะท่านผู้ชมนี้เป็นแนวทางของลุงเอี่ยมนะคะตัวที่เสียงกระซิบเน้นให้ก็จะมี78แล้วก็69นะคะก็เลยจับหลักร้อยให้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะเป็น678 178 278นะคะ478 578นะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปพิจารณานะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ